สวัสดีป้าลุง
อ่ะว่ากันแจ้งๆลูกหลานว่ากันแจ้ง เออ เออเบิ่งเบิ่ง สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายเฟิร์นอีกแล้ว บอกไม่บอกป้าลุงนี่ฝากกดได้กดแชร์ แม่ใบนี่เด้อ ฝากติดตาม เอ้ยบ่บ่ โน่นเลยเบิ่งพังไม่สิถามเลยอีได้สิไปใช้อันนี้
ไปกระดิ่งกระป๋า
ไปเกลือดิ้งกับปลา โอ้ตอนนี้พอเตียงก็บ่พาไปเนาะนี่ยังอยู่เฮือนอยู่ยังอยู่ห่านอยู่นี่ บ่พอเตียงไปพุ่นบ่ มื้อนี้พอเตียงสิพาไปใส่เด้ก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องชวนลูกสาวไปดินข้างนอก บ่ได้อันในอ้วนบ่ได้ไปนำมื้อนี้บ่ได้ชวนเพิ่นเนาะอย่าว่าเพิ่นเมื่อยจากงานวันเกิดลูกชายเพิ่น ให้เพิ่นนอนพักผ่อนหรือว่าจังใดบ่ได้โทรชวนเพิ่นเลย บ่ลูก บ่ชวนไปอ้วนเลยบ่
เ
เอ้ยยังไม่อ้วนเมื่อยบ่ ป้าพิงกับน้องพิงไปก่อนแล้วเต็มรถไปเลยเนาะ ออกไปเต็มรถ ไปก่อนเลยไปถ่ายเอ้ยบิวอยู่รถเอออยู่อยู่ไอเต็ก <laughs> ตอนนี้เอ้ยบิวยังนั่งอยู่ในรถอยู่เลยยังไม่ได้ออกไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะ เนาะบิวไปดิ บอกป้าลุง อยากไปเที่ยวใช่นะ ว่านี่แบบมันเกิดอาทิตย์วะ คักวะ เค้กหลายเนาะเค้กวันเกิดอาทิตย์เนี่ยได้ หลายก้อนเลย กินจนเบิด วานนี่เมียบายแต่งหน้าให้บ่วานนี่
เลย
<laughs> เออแต่งหน้าเด่นเนาะไปป้าลุงเลย เออไม่ได้แต่งอย่างไรหรอกถ้าอ่าเขียนคิ้วแล้วก็ทาตาให้เพิ่นเนาะ แล้วก็เป็นแป้งก็เป็นแป้งเล็กน้อยแป้งพุ่นหั่นแหละแพ้วๆเลย ก็บ่ได้ใส่อย่างรุนแรงเพิ่นหรอกลองแต่งหน้าเด่นเบิ่งเนาะวันเดียว แพงนะ
หนึ่ง
แพงนะกินยังน้ำมือนะ
เก้
กินเบอร์เกอร์ใครชื่อมา
ปะเจียม
ฮะ
ปะเจียม
พอเตียง อะไรกับ เอฟ ซี เนาะว่าคือให้น้องบิวดี้ เรียกวาวเตียง ก็คือบ่เคยคือเนาะพี่น้องมีแต่สาวใบเพิ่นมีแต่บอกว่าให้ห้องพอเตียงเนาะ หรือว่าสาวใบเพิ่นว่าบ่แจ้งหรือว่าจังใดที่ เอฟ ซี ได้ยินว่า
ไปเจียงวะเนี่ยไปเจียงวะ
พอเตียงแล้ว เตียงแล้ว
พอเตียง
โอ้ย
พอ
โอ้ย
พอพี่
จะเอ๊ะ จะเอ๊ะทำไมมันก็ จับกล้องจับกล้อง
พอเชยยื้อพอ
เอ้า สบายดีถ่ายคลิปบ่
เลยไปขาพอเตียงค่ะ
อื
โอ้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 หัวขาดเลยค่ะ
ม
เบิ่งเบิ่งนี่ก็จื้อแล้ว แซ่บบ่เบอร์เกอร์
แค่
โอ้แซ่บ เบอร์เกอร์ไทยได้นี่แซ่บเบอร์เกอร์ปลานี่แซ่บได้เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บมันน่ะซื้อมาให้อีก
น้ำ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 
เอาไงไอ้ นั่งเสือแล้วลูกไม่ใช่แม่ว่าจะจะว่าจะไปนั่งข้างหลังนะ
เอาเยอะ เอา เอาไป
หันหน้ามาบอกกับป้าลุงไหม
เอาไป
เป็นยัง
ว้าว
หมอนนี่คือหมิ่นแท้นี่คนนะ มันว่าหมอนเลยหมิ่นแท้นี่ เขาจะว่าก้นคนนั่งมาจักเหรอ เนาะเนาะทีมนั่นเหรอ วิว
เนาะบริษัท
จากบ่สั่งให้พอเตียงบ่
เอาไปซักนะมันจะไปก็ไป
ปั่นเครื่องให้พอเตียงบ่ดอก
ไปทุกอย่างแล้วหมู
<laughs> จักกลัวอีกคนก็ได้บ่มันหมิ่น
รถก็บริษัทสมปีนี่เจ้า
เอาอยู่ คักบ่หมอนนะ
อืมครับ
ฮะ
มิน
มิน ไปนั่งไปหมุนนะ ไปหมุนไปตุบ เฉืองามไปก็สิให้เนาะ ใช้เงินวิวเลย
ไม่ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ คนไทย
ใช้เงินนะ
เงินนำมาแต่ใส่
อืม
<laughs> แม่ไปถุงเลยลูก เนี่ยไปตลาด
แม่
จะจะไปชื่อยัง จะไปชื่อยังเงินนะ บ่
ไป ประโยชน์กระตุ้น
กระตุ้นอยู่ใช่ บ่
อันนี้เงินนะ
โดย ได้มาแต่ใส่
เดี๋ยวให้เงินป้า
เงินป้าไหน
ป้าปี
โอ้ป้าพิงเราหลายๆเนาะตัวได้ใบเดียว <laughs>
อืม
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนน้ำพอเตียงไปอย่างในหลายไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เห็นไหมน้องพ่อเปลี่ยนให้ไหม ฮะ ถ้าเสียจากใบเหนียวนี่
โอ้ยอ่ะบนพอเตียงนะบ่เอาน่ะมันบ่จุบนี่
อือ
ต้องบุจบตน
อ่ะจบแล้วนี่
<laughs>
นี่บักลายหนึ่งนี่ ใบคุ้ย
จุบบ่
จบบ่
โอ้เจ้า
มาเปลี่ยนกันไหมให้พ่อมาหน่อยมา เจ้านี่ลูกอ่ะหลายหลายแล้วมึงเนี่ยลูก มาเปลี่ยนกันก็ใบหนึ่งไหม
อืม
ใบย่างนี่วิว ใบย่าง ใบย่าง
ไหน
ห้าร้อยบาท
อร่อยบาท
เบิ่งแจ้ง
ห้าร้อยบาท
โดย ไปเอาให้ ไปเอาให้
หัวจัก
ฮะ
หัวจัก
เอาพอเตียงเอาให้กินนี่แหละไปเอาให้
เป็นอะไรวะ
หืม
เป็นอะไร
พระอาจารย์
จ
อันนี้เอาเปลี่ยนกันเนี่ย
ป้า
เอาบ่
จากกลัวอีกแล้วเพิ่นกัน
ไอ้อันนี้งามนี่งามนี่
เออนี่แหละ
โอเคมาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ว้า
เอา อ่ะก็เปลี่ยนกันเลยเห็นไปชี้บ่ใช่
อ่ะ
อ๋อโอเค
เบิ่งหาใบยังบ่นี่
thank you thank you
อ่า
อู้ไหลอยู่ว่าการ์ตูนของตัวนี่ มาดู
ว่าเอาไหมใบนะ
เอาอีกอ่ะ
โอเค
ได้สี่ตัวบัดนี่
ไปเบิดนี่
เอา
มันกี่ได้ดิ
กี่ได้เอาแต่งามเนี่ย
เบิ่งหาตัวงามนะเบิ่งหางามนะโอ
อันนี้อัน้นี้ใช่อันนี้นี่นี่
จักอีก
โอ้เข้าใจ
นี่ อ่า
เย้แต่เนี่ย
เอาบ่อันนี้
ว่า
โอ้ยเอามาดูเอามาไว้
เอาบ่อันนี้
ไว้เอาอะไรไม่รู้ใบใหญ่ดินะได้หลายดินะ
อันนี้อันนี้เอาบ่อันนี้
ระวังระวัง ระวังใบนี่กับใบนั่นจะเลือกใบไหนเอามาดู
อืม เอาไปเอาไปไหนเอาเอาไปหนึ่ง
ใบได้ใหญ่ดูเอาใบใหญ่ที่สุด โอเคฉันนะว่า
เย
เย
อันนี้ลืม้เลยเนาะ
้ เนี่ยนะ
มันอันนั้นเด้คูปองแจกอาหารดูชุด
อ๋อ
มันเล่นกันมาลืมเลย
นี่อะไรไหน
นับมึงรู้จักใบแบบนี้
ไปบันนี้ไป
อ๋อไป
ไปไป
ใช้ธงไว้ไรใช้ธงนี้ใช้ธงพ่อเตียงนี้ให้พ่อเตียงจ้ะ
อืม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 
ให้พ่อเตียงไว้ดู
โบของกัน
อืม
ของเฮา
มันแดด
เออเรื่องกระวิด โอ้แถวจานกลางโกกแล้ววะ อ่ะยืนลูกยืนมองดูยืนมองทางดูลองไป โอเค จะไปไทยไปแซไปทางใดไหม ฮะ เอาอยู่ มาบอกกันเลย มันเอาพุ่มพวงเมื่อไร
อืมเต่าไว้
มันเปล่าวะลูก ขายดีแท้พุ่มพวงนี่ ตัวบริซื้อบ่มันนี่
บอก
น้ำมาอยู่บ่
มา
น้ำ
เดือนนะ
เขาขายยัง
ไข่ต้องไข่ต้องไข่ขับ
ขายข้าวผัด จะกินนะบ่ข้าวผัดนะ
อีกแล้ว
แซ่บบ่
จะ
จะว่าข้าวผัดมีขี้แมวจ้ะ
เออเหมือนเอามามาใช่
<laughs> มีตู้ชื่อในตลาด แต่ว่าเป็นเห็ดโชกกระโปกแห้งไงดิ
พูดเราเอาเนี่ยเลย
เปิ้นน่ะกินแล้วน้องบิวน่ะกินกับอ่าเงิน เออดิผู้ที่สามมาจับกินมาถามไพ่ คือยังอันนี้ก้อนๆหล่อมแหลมนี่ เบิ่งเคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วโอ้ยเหม็นขี้แมว
สะเนาะ
จุ
เลี้ยงเลี้ยงแมวบ่คือบ่เบิ่ง
ย่านเพิ่นแบบว่าหนึ่งแล้วช่วยป้ามันเย็นมาตักเฮ็ดถุงนะแต่เบิ่งนี่เนาะ
อืม เอออะไรกัน
เอ๊ะได้กับประตูขนาดประตูบ่ได้กินนั้นหักแต่หักแตนประตูนะ
ให้ตัวหน้า
แต่นะ
เป็นหักว่าลูก แต่หัวช้ำไว้ร้านกันเลย
สกปรกมันบ่ได้รักอนามัย
ไปตู้นั่น กินจนว่าถุงนึงไปตู้นะ
อยู่บ้าน
<laughs> กับคนเฒ่าในหน้าขายหนาคิวรถจักรหั่นแหละ
บ่ไหว
ไปแล้วโอ้ยเห็นหน้าเราบ่กล้าซื้อเลยป่ะ ขนาดซื้อขนมมันหมักนาวแนวตามนั้นยังบ่กล้าซื้อ
บ่ถูกหลักอนามัยเลยตลาดบ้านนอกบ่นะ
แม่น เยอะเนอะ โอ้เก่งแล้วนี่ให้ป้าดุ้งด้วยหาเก่งบ่เฮ้ยอ่าบิวตี้เก่งแล้วบ่ได้ดูดเต้าเลยเด้อป้าเต้าเลย คืนนี้ก็บ่ได้ดูดเต้าคืนนี้
อืม
นมกล่องหนึ่งช็อตแจ้งเลย ไก่แล้ว
ไอ้ก็ไปโรงเรียนน่ะนี่
น้องเชอปะเลยน้องเชอเริ่มเลยดิ
พ่อกับปะคือกัน
ไปโรงเรียนนะลูกเด้อ
ป้าได้ลูก
อะไร
พักนี้พอเตียงบอกนะ ไปบ่ไปโรงเรียน
ไป
ไปโรงเรียนอยู่ไสดอก
วินหัวเลย
วินหัว พังไม่ทำ
นอนเด้
ฮะ
นอน
ไปนอนหลังไว้
นอนพี่
เริ่มติ่งท้องแม่เลย
โดยโดยนี่ก็ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านอย่างเด้นี่ โอ้ลูกสาวก็ นอนเลย นอนตื่นนะวะนี่ ฮะ ท่านได้ตื่น ไพ่นอนตกคอน คอตกยังกินนี่คอตกบอรถนะ
ดู
มันถึงนัด โอ๊ยอย่างนั้นจะว่าอย่างนะ อุ้ยอีหยังวะ โอ๊ยเนาะวะ ฮะ
แม่นอนที่
อุ้ยตายเลย
นอนที่ละ
นอนจนบ่หรอกอ๋อผู้กินนี่แม่เห็นจะนอนคอตั้งขึ้นเทิงผู้ นอนหากระตื่นกินนี่พอเตียงจอดรถถ่ายคลิปน้องเยี่ยงค่ำบ่ดูน้องอย่างไรพ่อไปพี่น้อย บ่ผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ น้องที่อันเอาดีกับลุงเฮอมันพาไปหาหมอนะ มาหอดเทือนหอดซานเพิ่นได้เนาะ พอเตียงขึ้นมาถ่ายคลิปน้องเพิ่นอยู่เทิงพุ่นละ เพื่อนน้องเพิ่นก็พู นั่งถ่ายรถน้องบิวตี้นอนตะกี้นะเปิดทางก็ตื่นกินนี่ ลมเย็นแท้คือฝนที่ตกใส่บิว น้องเพิ่นก็อยู่เทิงเฮือนบ่เนาะเฮือนมันก็ พุ่นเสา ตุนเซ่เลยพ่อพี่น้องเอ้ยดีแต่มีไฟก็มีน้ำเนาะ เฮือนเนาะ ตะลุมตารางก็ อาบน้ำเทิงเฮือนไปจักนี่เนาะ อะไรแล้วเฮือนแต่ฮัก นี่ล่ะ
น้ำ น้ำน้ำน้ำเราเปิดบ่ได้ ทิบ ค่าเลย
ค่าเลยถ้าเปิดบ่ได้บ่ดอก
มันห่างเลย
มันห่างเด้ โอ้ยขี้บะได้เนาะ
ที่เชือกเราอาบบ่ได้
ไม่เห็นแล้วน้ำมีน้ำใส่แล้วก็บ่มีน้ำอาบ ขี้บะเราแล้ว
อันนี้ นี่นี่นะ
โดย
ของน้ำเท่านี่
โดยห้องน้ำก็บ่มีเลยหรอก เพื่อนเรามีห้องน้ำ
ให้คนมาแปลงที่นอน
ให้เพิ่นมาแปลงซะเนาะบ่
ตกเอื้ออย่างละ
โดยจะเอ่ยอย่างเอ่ยเวียงคำบ่ ว่าเอ่ยอย่างคำคำอย่างสักอย่างเลยเนาะ
นะ
โดย
โอ้ย
โอ้ย
มันไม่แดดเลย
ฝนสิตกเลยลูกแม่ว่าฝนสิตกอันนี้นะ อีหลายไปหาเอ้ยใช่ไหมบ่
เลย
ไปบ่ลูก
ไป
คิดฮอดบ่เอ้ยใช่ไหม
เนี่ย
คิดฮอด ไปเห็นในเกาะเอื้อยเด้อเด้อรักเอื้อยเด้อเอ้ยใช่ไหมห้องเด้อห้องดังๆเด้อเอ้ยใช่ไหมบ่ในหลายหน้าวิวตะกี้นะ
สาธุสาธุ
เออพอเตียงมาถ่ายเห็นบ่ โดยเอ้ยใช่ไหมเฮ็ดได้ไร
สาธุ สาธุ
<laughs> ไผบอกหยังนะไผบอกผิดเฮ็ดหยัง ไผบอกผิดตบปากทันทีบ่ นั่นบ่ลูก เพิ่นผู้ใหญ่สิเอาหยังนะคืนน่ะ
เอาเลย
อืมเอ้ยใช่ไหมบ่นี่ไหน
ตบปากทันที
โอ้ตบเพลงแต่ตบปากทันทีกะ เจ็บนะ
นอนหากระตื่นอยู่
ทุกยากบ่ นอนหากระตื่นอยู่ เนี่ยกองไม้พอเตียงได้ลูก กองไม้พอได้นะพอเตียงให้นะ พอเตียงให้ด่ะบ่ ฮะ
โดนนั่นนะ
พอเตียงเคยให้บ่
ให้
ให้แบบไร ให้แบบไรไม่ว่านะ
แมวเขาปิดปากนะ
ปิดแล้วปิดบังดูปิดดูหาเจ้าไอนะ มาดู หน้าพอเตียงให้แบบไรหน้าพอเตียงให้ ให้ปลาดุ้งมาสอนปลาดุ้งมาฟังหน่อย พอเตียงให้คนบ่เป็นดอกพอเตียงนะพอเตียงใจดี อัดปากดูอัดเป็นบ่ เอาใส่ เอาทางนั้นขึ้นดู เลย โมเมน โมเมน เอาทางข้างเจ้านั้นขึ้น โมเมนบ่มีสิจับบ่
ยังไม่บ่ได้อยู่
เบิ่งมีสิบ่ อืม จับมือกันสิ ก็ไว้แบบนี้ก็จะงูนะ ก็จะงูลูก ได้บ่ลูก ระวังรอพ่อเพิ่นเนาะ ต้องเข่งก่อนหรอต้องเข่งสายมันก่อนมันคาใจมันยานเอ้าอัตตาเจ้าของไว้บัดนี้
เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดได้คนเก่งอยู่ คนเก่งไปโรงเรียนเลย
ผ่านบ่ได้
มาได้บ่ลูก
บ่ได้ไหนแน่
อ๋อคักแท้นี่ เก่งดีนี่ ใส่ผ้าปิดปากก็เป็น งามดี โอเค <laughs> เอาลงดุมก็ได้เอาขึ้นเทิงนี่ขึ้นเทิงพี่ด้วย โอเค ปาดงามดีนี่ สาวเพศนะบ้านนี่
นอนก็
เนาะเนาะ เออ จะควมเลยก็ ไอใช้ผ้าปิดปากไว้บ่รู้ว่า จักชื่อยายังเพิ่นกินให้พี่น้องเอ้ยยายังก็ซื้อไม่กินก็คือเก่าเนาะ ถ้าได้ไอไอไอนั่นเศร้า หายใจยากบ่ลูก
บอก
บ่บ่ โอเค
มาเจอเราคือ
อ๋อ โอเคฉันเอาให้พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเด้อเนาะระหว่างรอพ่อเตียง น้องบิวดี้ก็นอนในรถท่าพ่อเตียง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาบิวดี้เด้อป้าดุง หักแพงเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ตอนนี้ก็ทะลุเป้าหาหมื่นซับแล้วขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งและมาติดตาม ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องแก่เพิ่นก็คือสิบ่มีมื้อนี้ในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยอ่ะสบายดีปะลุงได้อดุ บ๊ายบายสบายดีปะลุงนมมือนี่ งาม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 
จะไปดูป้าเรื่อง
โดยบ๊ายบาย ไปก่อนเด้อป้าลุง สบายดีเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะ